สาวเพชรลำเพลินนะครับหนึ่งผลงานเพลงนะครับหลังจากนั้นก็คงจะเข้าสู่การแสดงนะครับมีแฟนเพลงอยู่ภายรอบนอกเด้อนะครับพี่น้อง ชาวปทุมธานีคนอีสานบ้านเฮาอีสานผัดทินนะครับมาทำการทำงานอยู่ทางพี่นะครับสิ้นจากภารกิจการงานนะครับเรียนเชิญครับพี่น้องเข้าสู่ภายในเด้อนะครับตอนนี้ใกล้ถึงเวลาทำการแสดงแล้วนะครับ
มนต์ เสียงสอนอี สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดหนอส่งเสียงซอมาเคล้าเคลือง ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ น้องนีน่าเป็นลำเพื่อนสวัสดีจ้า มวนอีละอีอีอ่อนตอนลงบนเสียงโซและเมื่อได้ฟังย้ำใด อ่อนอ่อนเสียงโซบาใจและแฟนผู้ใดมาตีต้องตามลม อยากเด้อยากมาเห็นหน้า คนคอยเข้าท่าอยากเห็นนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอซีโซฝากลม แววแต่เสียงไอซีโซฝากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็นบุญตา คนกระดาเขาหลงมนต์เดพี่คนกระดาเขาหลงมนต์เดพี่คือเดินไงมือนี้ข้าจออายส่งมาเหมือนกับว่าโดนน้ำจงยังอย่างมาเป็นคือลมโดนน้ำจากเจ้าเจ้าและบ้านก็ดื้อกันนอพี่เจ้าและบ้านก็ดื้อกันนอพี่สองผู้สองปีข้าจออายบ่ดังเรื่องจะตั้งใจเจือนั่นน่ะหยาดว่าเป็นการกินพวกน้ำจออายหมดมาใจละอ่อนอี อ่อนละอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอี จับใจไล่ห่างแท้พี่ จับใจายหลายหาวแท้พี่จักแม่นายสีวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนต์เสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาไว้อ่อนอ่อละสีซอ นอน เสียงสะอ้อนละยามนอนยามนั่งเสียงสะอ้อนละยามนอนยามนั่งมาเป็นบางคำว่ายามอายว่าสีต่อแม่พี่สีทรงตำลงต่อแม่พี่สีทรงตำลง มาเจอนอเสียงซึ้ง ส่งจอ นอเสียงซึ้ง ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่เทด้วยนะคะ
ก็จบกันลงไปนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ 100% วันนี้ก็คงจะได้เวลาเปิดม่านทำการแสดงนะครับเอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกในตอนนี้ครับรีบเร่งกันเข้ามาจับจองมองหาที่นั่งนะครับกันได้เลยรูปแบบการแสดงนะครับ ก็คงจะเริ่มขึ้นณบัดนี้เชิญครับ
ขอบคุณครับนั่นคือเสียงจากบอร์ดผู้บริหารหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีครับมิตรรักแฟนเพลงที่รับชมทางไลฟ์สดทั่วประเทศทั่วโลก ทางเพจหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินนะครับ ก่อนอื่นครับทีมงานลูกหลานต้องขอกราบนมัสการนะครับไปยังท่าน